ถ้าปลาโกดมันจะเข้าไปกินเหยื่อนี่แหละนี่นะ นี่
อืม
เอาปาดออกพี่น้อง ใส่ตุ่มปลากดครั้งแรกของปีสองพันยี่สิบเอ็ด มาเบิ่งกันว่ามันสิมาหรือมันสิหิวพี่น้อง โอ้ หยุกเลยเนาะ โอเคไปเลย เออ
ปลาปลาขะแยงเนาะ
สบายดีทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคน มื้อนี้วาดอนสิมาใส่ตุ่มปลากดเนาะพี่น้อง <laughs> ใส่ตุ่มปลากดอีกคือเก่าคือปีที่แล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้ ฝนกำลังตกพี่น้องเอ้ยฝนตกเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกแห้งก็เฮ็ดให้น้ำ น้ำขึ้นเลยเนาะปลามันก็สิคือสิขึ้นมาแน่เลยเนาะ ในห้วยหั่นก็เลยสิลองใส่ครั้งแรกพี่น้องครั้งแรกของปีสองพันยี่สิบเอ็ด ก็มาเบิ่งมาส้มกันพี่น้องว่ามันสิมาหรือบ่มาเนาะ ก็ก่อนอื่นเราก็ต้องหาเหยื่อก่อนเนาะพี่น้อง ตอนนี้ปอนสิ เอาหมูแดงเนาะเอาหมูแดงเฮ็ดเหยื่อมันคือเก่าหั่นแหละพี่น้อง ซึ่งมันก็หายาก พอสมควรเนาะ เดี๋ยวเราสิเอาหมูแดงก่อนพี่น้อง นี่ หมูแดงพี่น้องเอ้ย เก็บ โอ้สองหางเลย ใส่มา ใส่ขุแน่นี่แหละพี่น้อง ขุเขาก็เอาน้ำใส่เนาะเพื่อบ่ให้มันไต่ออกพี่น้อง เหยื่อนี่ก็เอาลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย ยาก ยากก็คือหาเหยื่อนี่แหละพี่น้องเอ้ย หาหมดแดงนี่แหละ หายากน้ำแถมครบเจ็บอีกพร้อม อืม เก็บเต็มเก็บเต็ม เออ อืม โอ้ย มันบ่บ่พอห้างใหญ่เฮ้ย เพื่ออะไรเนี่ยโปว่าหน้ามือคานี่พี่น้องเลย หมดแดงมันก็หาบ่ง่ายพี่น้องเอ้ย <laughs> หายาก มันก็เยอะอึดแน่หาหมดแดงนี่ มีอยู่บ่ โอ้ย โอ้ย อืม อืมห่างไงครับ อืม หักกะเห็ด อู้ ตอนนี้เขาก็พ่อไอ้น้องพี่น้องมือแดงครับมาหอดเถื่อนนะ เดี๋ยวบอลสิตักเอาออก ตักใส่ถุง เพราะว่าเอาใส่นี่เดี๋ยวมันเปลี่ยน มันสิไตออก มันน่ะมันสีพื้น มันบ่ได้ตายแล้วมันแดง ถ้ามันบ่ติดถ้ามันขึ้นจาก อะไรไล่แต่เนาะ เบิ่งน่ะเท่ก่อน เอาไข่มัน ไข่มันแห้งหมักกิน
แต่อย่าไปติลูกมันสิคบกัน
นี่ ล้างเดียวแล้วนี่พี่น้อง
เออ
นี่ล้างเดียวนี่ ล้างไหม้เลยเนาะ
นางใหม่ๆใช่ไหม
ที่พ่อชานให้เอามาให้บางเว้นนี่เนาะเพราะว่าตัวเก่าซองล้างอยู่หน้าผม บ่บ่ท่านได้แปลงง่าบ่ได้ท่านได้แปลงหยัง อันนี้ ไหม้เลยตุ่มกับไหม้เนาะ ปีสองพันสาม เออปีสองพันสิบเอ็ดเลยเนาะ
โดย
เดี๋ยวสี
เออ
เอาโอบอันนี้ใบเลยเนาะ มันจังสบายพี่เนาะ โอบใบอันนี้ โอ้
ปีเดะแขกมาน
โอบใบอันนี้ก็มันมียางมาหัดแล้วเนาะ
บ่มี ยางโลดหั้นแหละหัดดี
อืม เอาเสือก เดี๋ยวเอาโอบก่อนเนาะโอบโอบโอบ โอบใบนั่นนี่พี่น้องโอบนั่น
โอ้แบบว่าให้เป็นคืออันนั้นพุ่มไม้หั้นนะ
อืม
แบบว่าบ่ให้เห็นตุบเนาะ
อืม
บ่ให้เห็นอันนั้นไม้
เออไปเลย
เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะ
เอาไปเอาเสือกมามัด เอาเสือกมามัด
โดย
พอแล้วพี่น้อง
เรียบร้อย
เยอะเนาะอืมตัดเย็น คิ้วเก่า
โอเค
เอา
เอียงเงินบอนปากเนาะ
นี่คือทางปลาเขาเลยพี่น้องแน่ ทางปลาโกดมันจะเขาไปกินเหยื่อเนี่ยนะนี่นะ นี่
อืม
เอาปาดออก นี่
เป็นอันนี้เนาะ
เออ
เป็นง่าเนี่ย อันนั้นก็สิบืนเขาเนาะพี่น้อง
นี่ เอาเอาไปตั้ง มาเท่าสี่ห้าใส่ห้ากระตั้งบอลเพียงๆพี่น้อง เอ็ดดินเนี่ยมันเพียง เอ็ดด้านเนี่ยมันเพียงๆเนี่ยตั้งไว้เนาะ เอาไม้เอาไม้มัดไว้
โอ้โอ้
วันนั้นเขาเอา
เบิ่งเบิ่งมีเบิ่งในปลาดุก
บัดเดด้านไหนเขาจะเอาหมุดแดงใส่นี่เนาะอัดใส่เด้อพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวไปพอกันอยู่นะบอลใส่พุ่นนะพี่น้องเอ้ย รอนสิไปผู้เดียวเนาะ
ฝนตกพอ
<laughs> คนกระตกใส่ลังเดียวพี่น้องเอ้ย
อยู่ไป
ลองเบิ่ง นี่พี่น้องมาหอดสวยเนาะ นี่บอลจอดเรือเอาอยู่ในแต่ว่าห้าสีพายขึ้นไปใส่อยู่ หน้าเขาพุ่นเนาะทาหน้าเขาพุ่นพูนพายขึ้นไปอีกพี่น้อง น้ำก็ขึ้นไล่เติมเนาะ ไล่ก็บ่แห้งมันได ก็หาวันใส่ ไปนอใส่
นี่ตลอด
ฮะ
ใส่ได้หรอ
ยัง กำลังหาบอนใส่อยู่
เขาใส่เบิดหรือว่าเทดุม
ฮะ
เขาใส่เบิดหรือว่าเทดุม
<laughs> เออ กะไล่คนอยู่ บ่ขึ้นหอดถึงจักล้างห้องเจ้า สาม โอ้โห <laughs> ห้องข่อยล้างเดียวเลย
ตามหลังอีเหอนี่
สามหลัง ก็หลังเดียว โอ้ใส่บนไหนเด้ บนไหนก็มีแต่หกอันแต่ แต่น้ำไป
ของใช่มันจุดเนาะ
<laughs> เออให้ไปใส่อยู่อุ่มนะมึง หาบอลใส่ยากหลาย ใส่บอลมันเป็นแปลนเนี่ยบอลมันใส่สบาย เออ ขาคอน กี่เหอะร้ายขนาดนั้นนี่ นี่แหละที่ใส่อุ่มนี่นะพี่น้องเอ้ย วันนี้เนาะ ใช่บอลได้เนี่ย บอลนี่แหละ มันก็ฉีเหยียบง่ายแน่ เหยียบด้านง่าย เนาะพี่น้องตอนนี้ก็เหยียบด้านแล้วเนาะเอาสิใส่เหยื่อแล้วก็ใส่ด้วยเนาะ อ่าสิบ่เห็นเนาะมันมืดแล้วพี่น้องค่ำนะ อืมเฮ้ยเขานี่ขึ้นน้อยเดียวนะ <laughs> เนี่ยก็บ่ได้ปานใด อัดฟ้ากัน ได้ อืม หมด หั่นปากมันออกเลยพี่น้อง หั่นปากมันออกทางนอกเลย อืมไม่ เสียบบัตร อืม ใส่ตื่นโพดมาจากน้ำบกปลามาจาก เรียบร้อยพี่น้อง มาเบิ่งกันมาเอื่นมาสิมานดูเนาะ โอ้ท่านนี่คนใส่ตุ่มได้พี่น้อง มื้อนี้คนใส่ตุ่มได้ได้ มาเบิ่งมาชมกันพี่น้องมาสิมานจังไดเนาะมื้ออื่นเช้าพอกันเด้อ มัว มัวคำแท้
โอ้เหลือว่าแต่ละเฮ้ย
พออาจารย์พี่น้อง
เหลือว่าแต่ละ
อาจารย์ใส่ตุ่มแม่นี่ เป็นตองในหมู่กหมู่ในหมู่หวานนี่ เท่าแรง
อันนี้ อยู่ลุ่มเหมือนอาจารย์
ใส่
อ่าอยู่ลุ่มอาจารย์
ไปอ่ะ
มัน
โอ้สองอันบ่นี่สามบ่
สอง
สอง ใส่เหยื่อบ่ได้บ่นี่
ใส่แล้ว
อ้อตุ่มเบิ่นนี่
ฮะ
ใหญ่แท้ใหญ่ว่าพี่น้องเอ้ยใหญ่กว่าของมาดอนอีก
ใหญ่
ในคืออามีบ่เสือกมานี่เว้ย ฮะ มีบ่เสือกในคือ
ฮะต้องคอยวะ
โอ้ยยังเอาเพื่อ
บ่มี แต่มากระโตะ ใช่นี่บ่นี่
ต้องมึง
ลองเบิ่ง ข่อยใส่ร่างเดียวแบบว่าผ้าๆใส่แบบ บ่อนบ่หกบ่เหกใช่นะ ใส่เป็นแปลนตื้นๆหนึง
ที่เป็นแบบ
<laughs> โอ้ก็ว่า ไอ้หง พี่น้อง <laughs> มันสิใส่คนใส่ตุ่มลายดิพี่น้องเอ้ยผู้ชุดหวยเนาะ <laughs> มีแต่เราใส่รังเดียวท้องเจ้าใส่จักรังไอ้หง สอง โอ้ ของเราใส่อันเดียวเสียบแบบมื้ออื่นก่อนเพราะว่ามื้อนี้หาเหยื่อมาค่ำเนี่ยมาแต่เส มาแต่เสค่ำได้นะ ก็เลยหาเหยื่อ แถมพอเราเห็ดตุ่มแหละรังเดียว รังเก่า แล้วมื้ออื่นสิมาสิมาถ่ายยามนับเลยตอนเหาะหนนะ ว่าอะไรเต็มคู่เฮ็ดได้ฉันนี่สิบ่โหเจ๊งวะนี่เด้อ เดี๋ยวสิมาเลิกหลาย
เลิกแล้วเลยฝากบอกคุณละ
เอาหน้าอีก
อืม
โอ้โหเลิกอีกเนาะ จากโมงเดี๋ยวเขาจะตื่นมา มาถ่ายเจ้าอยู่นี่
อืม
โอ้พิธีพิทันขนาดนั้นเพิ่นเฮ็ด ผมชื่อว่าอาจารย์ <laughs> มานอนก็ได้ มีเพิ่นน่ะนะบอก บอกตอนมาใส่ทมิด ตอนมาเอาเมียใหม่ๆ เพิ่นได้สอนใส่ตุ่ม น้องอีพ่อพี่น้องน้องอีพ่อแท้ๆนี่
นักเก่าเหาะเลย
ฮะ
นักเก่าเหาะเลย
ตะกี้จะใส่อยู่นี่บ่ ใส่จักเทื่อละปีนี้
โอ้บริษัทหมองเก่าเลย เก่า มันเป็นน้ำดี เก่า
โอเคเนาะเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวไปพอกันมื้ออื่นเช้าผมมาสิมาหรือบ่มาเนาะ
บ่เห็นบ่เห็นพอโต
ฮะ
เดี๋ยวสิถ่ายนะมันบ่เห็น
ไทย มายามแต่เลิกก่อนหมู่น่ะแท้
เนี่ย มันสิมีอยู่ไส
ฮะ
มันสิมีอยู่ไส
ถอดดิวะ อืมพอตอนแรกยามหรือเปล่า
เนี่ย
มาทันยาม
ใช้จริงมี
โอ้วิมาโต ปากแย่
บ่มีตัวนี้
นี่ก็ไม่วะ โอ้ยประมาณแต่จะประมาณแล้ว เดี๋ยวไปดูดงูเขา
ไปเมื่อมาดิ
สบายดี สบายดี น้ำสาวๆพี่น้องสบายดีอีกทีหนึ่ง นี่ก็ไป ยามตุ่มเนาะพี่น้องไปเบิ่งกับปัจจุบันในเมื่อวาน บางอย่างนี่ ที่เขาใส่มาสองอันพี่น้องเอ้ย บุเขาพ่อโต ปรากฏบทไอ้พ่อโตสองสองหลัง ของเขา ไปเบิ่งของเขาว่าสิได้อยู่เลยเนาะ มันก็แล้วแต่มันไผมันมันเลยพี่น้องเนี่ยใส่ตุ่มนี่เนาะ ใส่บ่เป็นมันก็ มันก็บ่เข้า อย่างนั้นเขาเลยปักแหย่งสองสามตัววันหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งข้อพี่น้องว่าสิ สีมันหรือสีหิวพี่น้อง อ๋อ สีหอนบอลตุ่มนะพี่น้อง ห่อนกอย่าง มันเหมือนฝนนะโอ้ยพี่น้องเอ้ย ขึบมา ฝนจะตกเลย น้ำขึ้นมา ลุ้นลุ้น ลุ้นลุ้น นี่เห็นว่าพี่น้อง ลักตุ่มห้อง อึบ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  อืม ใส่บ่เลิกบันไดหรอ <laughs> ใส่ อ่าพี่น้อง ใส่ตุ่มปรากฏครั้งแรกของปีสองพันยี่สิบเอ็ด มาเบิ่งกันว่ามันสิมาหรือมันสิหิวพี่น้อง โอ้ขายังวะ หยุกเลยเนาะ โอ้พี่น้องมานมาน มานขนาดพี่น้อง อ่าเลย อ่าเลยขนาดพี่น้องล้างเดียวเลยนี่ เดี๋ยวมานอนที่เทให้เบิ่งเด้อ อืม ใจช่องล้างแห้งดีค่ะพี่น้อง หลังก่อนหลังก่อน ฟังเสียงพี่น้องฟังเสียง ฟังเสียง ปลดก่อน เออแค่เนี้ยสบาย นี่พี่น้อง ใช่ปะ เดี๋ยวมานอนที่เทให้มึง เห็นอยู่นะ เทเทเทไปไป เอ้ย นี่แหละพี่น้อง ขนาดนั่งเดียวแล้วนี่ เดี๋ยวประมาณพอสมควร ไปเถอะ ฮะ โอกาเห็นอยู่ ฮะก็ไม่ยามเหรอ เอาเบิ้งเงี้ยเอาเบิ้ง สีมานอยู่เหรอ บ่เคยว่ามันสิถือ ปานไหนจ้ะนะ มันก็ยังตึกตึกอยู่ได้นี่
โอ้ยเจ้าใส่แต่หอย
ฮะ
เอาพวกที่โตที่จะหอยหอยเขาเต็มเออเลยโอ้
บ่
ขวงแต่
จากลังเขาจ้ะ
สอง
ลองบ่ ไปย่อเบิ้ง
มันจะหอย มันขุ่นจะขุ่นอยู่เลยนะมันขุ่นบัวแดงเนาะ
เออ
มันเป็นน้ำพุน้ำเห็นหน้าน้ำยังไปสื่อ มันขุ่นเลย
ของไอ้หงของไอ้หงยังบ่ได้ประตู
เออมันอะไรไหนปลาบางบ่อนไหนถือขุ่นกันละ น่ะมันบ่เป็นสิขุ่นแดงมันขุ่นขึ้นหน้าเห็นหน้าขุ่นเออ
เด็กเกิดขึ้นมา
ตัวหอยติ๊บ
ห้อยก็ยังเข่าปูยังเข่า โอ้ เสียงเนี่ยถือว่า
บันได
หลายเติบแล้ว
โอ้ยเด้น้ำนี่มันมาเข้ากัน ไปอัดปากมันเนาะ
หลังนี่บ่ปานใดเนาะหลัง อีกหลังหนึ่งแล้ว เอาหลังเอาหลังเดียวแค่แน่บ่หิว เมื่อไรพี่น้องเอ้ย โอ้เบิ่งบน ได้มาอยู่บ่ ใช่ ยามนะว่าเวทก็จะเห็นถือดึกๆๆอยู่
นี่นี่ไหนอยู่ตาย
โอ้ เบ็ดใส่เบ็ดนับนะ
ใช่บ่จ้ะ
เออ <laughs> ทีนี้ของเฮาก็
โอ้ยลังเดียวนะฮะ
เออหลังเดียว <laughs> บ่ตัวยังอีกหลังหนึ่งเนาะ ทอกอะไร พออะไรกิน หลายๆเติบเนาะพี่น้อง <coughs> ไปพี่น้องเดี๋ยวไปพอกันอยู่เพื่อนเนาะตอนนี้ก็มาฮอดเพื่อนเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> สบายดีพี่น้อง
นะครับคือ
ตื่นแต่เช้าผู้ได้หักเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ได้บ่ถนัดอันนี้
เอาเทปบ้างเหรอ โอ้ หลังเดียวเดี๋ยวสมควรนะนี่
ได้ได้เฮ้ย
โอ้เนี่ยไปเลย เออ
ปลาปลาขะแยงเนาะส่วนมาก
ปลากดเนาะ
ปลากดน้อย
อืม
อู้ใหญ่เลย
ปลากระแยงก็มีเนาะ
ปลาด
ส่วนได้ปลาตุ่มมันสิบ่มีตัวใหญ่พี่น้องใหญ่สุดก็มีแต่ตัวส่ำนี้เนาะ
แม่
นี่
แม่
นี่ไม่ไข่แล้วนี่
ที่ประมาณนี้เนาะลังหนึ่งได้นี่ขนาดก็คือคันสองลังก็จนสิครึ่งคู่บ่จักเนาะ
อืม อืม
เฮ้ยมันตกลงแต่ตัวหนึ่งพู้
แต่สองลังก็พอ
ตัวใหญ่ <laughs> ตัวใหญ่จักตัว
หลายตัวอยู่แล้ว
ตายตัวเติบ
พวก ส้มอยู่รวมก็เป็นแต่ตัวใหญ่
เดี๋ยวอันนั้น
เดี๋ยวเอาแบ่งไปให้พอซะ
แบ่งให้อีพ่อแหน่
แบ่งครึ่งกันเนาะ
แล้วก็แบ่งอัน ทางผู้บ่มาเอาเนาะ
อืม
ยากแลเดี๋ยวนี้ครัวมันอันนี้เด้
อันน้องพี่น้องก็
แบ่งให้น้องกิน
ถือว่า มัน หลายเติบเนาะใส่ลังเดียวพี่น้องเอ้ย ก็มื้อหน้าจะสิใส่สองลัง ใส่ครั้งแรกของปีสองพันยี่สิบก็มัน
ไปแปลงก่อนแปลงงานก่อน
<laughs> เดี๋ยวที่ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้
ไก่เอาข่อยได้นะ
บลอนเด้อพอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี